ถ้าเจ้าอยากเก่งวิชาแล้วก็เดี๋ยวข้าจะฝึกให้
จริงเหรออาจารย์
แต่ก่อนอื่นเจ้าต้องรับนี่ไปก่อน นี่
โอ้ย
เป็นชุดการฝึก
ว้าวให้หนูใส่เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ข้าจะฝึกเจ้าให้แข็งแกร่ง เริ่มจากฝึกขา การทรงตัว แขน แล้วก็การใช้ดาบยังไงล่ะ
ว้าวจริงเหรออาจารย์ แล้วว่าแต่หนูต้องทำอะไรก่อนอ่ะ
มา เดี๋ยวอาจารย์เริ่มเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
นั่งกินขนมตรงนี้ดีกว่า อากาศเย็นดี อืม
เฮ้ยพวกเรา โฟกัสมานั่งกินขนมอยู่คนเดียวตรงนี้ในถิ่นพวกเราอ่ะ
อุ้ยตรงนั้นมันที่เรานี่
นั่นน่ะสิใช่
เออเข้าไปดูหน่อยไหม
ไปไปไป
ไปไป
ไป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  โฟกัส
ไปว่าไง
นั่งทำอะไรแถวนี้
เอ้ย
ประกาศ
ฮะ
โอ๊ยพวกนายมาทำอะไรกันน่ะ
เอ้าก็ตรงนี้มันที่ของเรานะ
เอ้ย
ใช่
เอ้านี่ที่ของพวกเธอเหรอ
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
นั่งทุกวันเนี่ย
เออจริงเหรอ
ใช
เธอไม่รู้หร่อว่าตรงนี้มันเป็นที่ของเรา
เอ้ยยังไงเนี่ยยังไง
เราไม่รู้อ่ะแต่เรามานั่งตรงนี้บ่อยมากเลยนะ
ไม่รู้แหละถ้านั่งตรงเนี้ยต้องจ่ายค่าที่มาซะดีๆรู้ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่
เราไม่รู้ว่าเรามานั่งที่นี่ตั้งนานแล้วนะ
โอ้ยิ่งนานยิ่งจ่ายค่าที่แพงนะจ่าย
ใช่ใช่
เออ
เยอะเลยแหละถ้านั่งนานนะโฟกัส
ใช่เพราะว่านั่งหลายวันแล้วว่าอันนี้ที่ของเรา
จริงเหรอ
เราจะคิดค่าที่เป็นอะไรดี
นี่ไงขนมนี่ไง
มันพอดีคนเลยนะเนี่ย
โอ้ใช่
ไปไปไป
ไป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 
เฮ้ยไม่ได้นะนี่มันขนมของเรา
นี่
ของ
นี่มันขนมของเรานะเอามานี
เอ้าก็ที่ตรงนี้เป็นที่ของเราอันนี้ก็ต้องเป็นขนมของเราไง
่
ห่อเดียวมันจะอิ่มไหมเนี่ยฮะเอางี้ดีกว่าเอานี่ไป
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ด้วยแล้วกัน
ของเรานะเอามานี่
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้า โหอะไรเนี่ยเราโดนพวกนี้แกล้งแล้วเหรอเนี่ยโดนแกล้งทุกวันเลยอ่ะ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดีเนี่ยอ๋อคิดออกแล้วงั้นเราว่านะเราอะไปหาอาจารย์ฟิล์มดีกว่าให้อาจารย์ฟิล์มอะฝึกวิชาให้เราเราอะจะเอาวิชามาป้องกันตัวไม่ให้พวกเนี้ยแกล้งเราได้อีกงั้นเราว่านะเราไปหาอาจารย์ฟิล์มดีกว่า อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย เห็นว่าอยู่แถวนี้ อาจารย์อยู่ไหมอาจารย์ฟิล์มอยู่ไหมอาจารย์ฟิล์มอาจารย์อยู่ไหนอาจารย์อยู่ไหม อาจารย์ฟิล์ม
ใครกันจะเรียกข้า
อาจารย์ฟิล์มเอ้า
โอ้ย
อาจารย์ฟิล์ม
เรียกดูได้
อยู่นี่เหรอ
เจ้ารู้จักข้าได้ยังไงไม่ต้องบอกชื่อ
อ้าว
ข้ารู้เจ้ามาทำไม
มาทำไมอะ
เพราะว่าเวลาใครมาที่นี่ก็มาเรื่องเดียวกันหมดทั้งนั้น
เรื่องอะไร
ข้ารู้เจ้ามาทำไม
อะไร
เจ้าหลงทางใช่ไหม
ไม่ใช่
ทางออกอยู่ตรงนู้นอะไรแล้วมาทำไมอะ
หนูไม่ได้หลงทางอาจารย์
ไม่หลงทางแล้วมาทำไม
หนูมีเรื่องอยากจะให้อาจารย์ช่วยหนูหน่อยอ่ะได้ไหมอาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะ
อย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการพลัง ข้ามีขี้ใครให้เจ้า
โอ้ยไม่เอาอาจารย์มันสกปรก
อ๋อ
ก็คือ
เจ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นเหรอ
ใช่ก็คือว่า
ข้าขอเดานะเพราะเจ้าน่ะโดนคุณครูตีมาใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์หนูขอพูดหน่อยไม่รู้อาจารย์อย่าพูดกันนะอย่าพูดกันนะก็คือว่าหนูอะ
ข้าว่าแล้วเชียวว่าเจ้าต้องคิดคำพูด
อาจา
อย่าให้ข้าต้องเสียเวลานานนัก
รย์ ก็คือว่าเพื่อนที่โรงเรียนหนูอ่ะ
แบ่งขนมให้เจ้ากินเหรอ
ก็คือว่าเพื่อนที่โรงเรียนหนูใช่ไหมเขาว่ามารังแกหนู อีอาจารย์
ทำไมต้อง เช็ดเสื้อข้า
ก็คือว่าเพื่อนที่โรงเรียนหนูใช่ไหมเขาชอบมาแกล้งหนูทุกวันเลยอาจารย์ใช่ไหมแล้ววันนี้เขาว่ามาแย่งขนมหนูกินอีกอ่ะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเจ้าต้องการอะไรจากข้า
หนูอยากให้อาจารย์นะฝึกวิชาให้หน่อยอ่ะ
เหรอ
หนูจะได้เอาไปต่อสู้กับพวกนั้นได้อ่ะ
เจ้าอยากเก่งวิชาอย่างนั้นเหรอ
นะอาจารย์นะ
<laughs> ถ้าเจ้าอยากเก่งวิชาแล้วก็เดี๋ยวข้าจะฝึกให้
จริงเหรออาจารย์
แต่ก่อนอื่นเจ้าต้องรับนี่ไปก่อน นี่
โอ้ย
เป็นชุดการฝึก
ว้าวให้หนูใส่เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ผิดด้าน
ถูกแล้ว
อยากเล่นอาจารย์อยู่คนเดียวแล้วมันเหงา อยู่ในป่าไม่มีใครเลย
โอเคเสร็จแล้วอาจารย์
พร้อมที่จะรับการฝึกหรือยัง
พร้อมแล้วอาจารย์
ของอาจารย์
ขอโทษอาจารย์ขอโทษ
เดี๋ยวข้าจะฝึกเจ้าให้แข็งแกร่งเริ่มจากฝึกขา การทรงตัวแขนแล้วก็การใช้ดาบยังไงล่ะ
ว้าวจริงเหรออาจารย์แล้วว่าแต่หนูต้องทำอะไรก่อนอ่ะ
มาเดี๋ยวอาจารย์เริ่มเลย ฝึกอย่างแรกข้าจะให้ขาเจ้าแข็งแรง ขึ้นไปบนนั้นเดินไปเดินไป นี่แหละการฝึกของข้าใช่แล้ว
ขึ้นวันนี้ก่อนใช่ไหม
แต่เจ้าต้องระมัดระวังตัวไม่ให้ตัวเองตกด้วย ค่อยๆเดิน อย่างที่มีอาจารย์คนหนึ่งเคยกล่าวไว้919 92 18เข้าใจไหม
เข้าใจอาจารย์
เจ้าผ่านแล้ว
เย้
เจ้านี่แข็งแกร่งจริงๆใช่แล้ว
ว่าแล้วเหรออาจารย์ โห
เดี๋ยวเจ้าเตรียมฝึกวิชาต่อไป
ฮะผ่านแล้วจริงเหรออาจารย์
ไป วิชาต่อไปข้าจะฝึกให้เจ้าแข็งแกร่งเรื่องกำลังแขนโดยการพายเรือ เมื่อกี้เจ้าสำเร็จการฝึกไปโดยการกำลังขาแล้วก็การทรงตัว เจ้าฝึกวิชาสำเร็จไปแล้ว2อย่าง
โอ้
แต่วิชาต่อไปนี้เจ้าต้องฝึกกำลังแขนโดยการ
ฝึกแขนการพายเรือ
พายเรือโดยการพายเรือยังไงเล่าเจ้างงอะไรเนี่ย
ไม่ได้งง
ไปเริ่มจากตรงนู้น วิชานี้เจ้าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอาจารย์
ไปเลย พายไป
หุย หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย อาจารย์ทำไมไม่ไปอ่ะ
ว่าไง เจ้าต้องพายสองข้างใครก็พายแค่ข้างเดียวล่ะ
หุยเล่หุยหุยเล่หุย
พายอย่างเงี้ยอย่างงี้
หุยเล่หุยหุยหุย
พายกลับมา
หุยเล่หุยหุยหุยอาจารย์หุยเล่หุยหุยเล่หุย
อย่างเงี้ยผลักอย่างเงี้ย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 
อ่ะอาจารย์หุยเล่หุยหุยเล่หุย
เร็วๆ พายไปพายกลับ200 ครั้ง ปฏิบัติ
หุยเล่หุย หุย
ไม่ไหวไม่ไหว
อาจารย์คะหนูฝึกสำเร็จแล้วค่ะหนูชำนาญแล้วค่ะ
อย่างนั้นเหรอไหนลองพายต่อไปสิ
อ่ะได้ค่ะทำให้ดูนะคะหุยเล่หุย หุ
โอ้ ไอ้ตายเถอะ
ย
เด็กสมัยนี้ก็เรียนรู้ไวเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงอาจารย์
เก่งมากเก่งกว่าหมาหน่อยโอเคงั้นวิชานี้ พา
ไปต่อไปได้เลยไหมอาจารย์
ได้เลยวิชาต่อไป เราจะมาเข้าสู่โหมดการ ฝึกดาบ
ว้าว
พร้อมหรือยัง ลงมา
พร้อมแล้ว
เจ้าต้องลงด้วยตัวเอง วิชาสุดท้ายวิชาฝึกดาบเจ้าเนี่ยต้องใช้ดาบของเจ้าในการฟันแตงโมโดยการฟันเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ให้แตงโมเนี่ยหั่นออกมาสวยงาม
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์งั้นอาจารย์ทำให้ดูก่อนได้ไหม
ทำไม่ดูเหรอ
อ่ะ
ได้เลยข้าเนี่ยชำนาญดาบมากข้าฝึกมาเป็นเวลา100 ปี
100 ปี
ไม่ต้องถามอายุ
โอเค
แต่ถามพร้อม ดูนะ
อ่ะ
จะตายด้วยดี
หู อาจารย์ อาจารย์ทำแตงโมได้ไงอ่ะออกมาสวยมากเลยอ่ะ
ข้าชำนาญดาบยังไงล่ะ
โอ้สิ
<laughs> ต่อไปตาของเจ้านี่เลยเจ้าฝึกกำลังขากำลังแขนแล้วก็การทรงตัวไปแล้วนี่แหละ เจ้าอย่ามัวแต่กิน
โอเคอาจารย์
ฝึก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เจ้าอยากแข็งแกร่งไม่ใช่หรือ
มา
ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า
พร้อมแล้วอาจารย์
นี่ไงล่ะแตงโมต่อไปตาเจ้าแล้ว
ว้าว ได้อาจารย์ โอเคมาหนูรู้แล้วหนูจะหั่นยังไงดีอาจารย์รับรองนะต้องออกมาสวยแน่นอน
อือฮึ
ดึงดาบออกมา พร้อมเลยนะอาจารย์
อือฮึ
3
อุ้ย
2 1อี
โอ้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 ครั้งแรกก็ถือว่าไม่เลวแต่ก็ยังไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรออาจารย์โหอะไรเนี่ย
เจ้าน่ะต้องผ่าเพียงครั้งเดียวแต่ว่าแตงโมนั้นต้องแหลกเป็นซีกๆใช่เจ้าถึงจะผ่านการฝึกฝนเจ้าลองนึกถึงคนที่แกล้งเจ้าสิ
จริงเหรออาจารย์ จริงด้วยเราจะนึกถึงคนที่แกล้งเรา ได้อาจารย์ดูพร้อมแล้ว
โอเค เดี๋ยวข้าไปเปลี่ยนแตงโมก่อน
ได้
นึกถึงยัง
นึกถึงแล้วแค้นมากแค้นที่สุด ไปเปลี่ยนแตงโมได้แล้วอาจารย์
ลูกนี้คือลูกสุดท้ายแล้ว ข้าหมดแล้วส่วนข้า เจ้าต้องผ่าให้มันขาดเป็นหลายๆซี่ จำเอาไว้เข้าใจไหม
ไปอาจารย์
โอเค
ไม่มาหนูพร้อมแล้วอาจารย์หนูจะนึกถึงหน้าคนที่แกล้งหนู3
อย่ารูดอย่างนั้นเดี๋ยวมือ
2
โดนฟาด
1ย่า
Oh my gosh
ฮ่าเป็นไงอาจารย์ผ่านยังอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ อย่างนี้เจ้าก็ผ่านแล้วสิ
โอ้ยจริงเหรออาจารย์หนูผ่านแล้วเหรอเย้
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละดาบของข้า ข้าจะมอบให้กับเจ้า
จริงเหรออาจารย์
ใช่แล้ว
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
30,600 บาทค่อยว่ากันทีหลังค่อยโอนมาก็ได้
อ่ะเดี๋ยวหนูเอาไปให้หนูเอาไปให้นะ
อ้าวสรุปว่าไม่เอาฟรีเหรอ
เอาฟรีดีกว่าเอาฟรีดีกว่าตอนแรกนึกว่าแบบอาจารย์พูดจริงไง
โอเคงั้นเอาฟรีไป ต่อไปนี้ก็คงไม่มีใครมากล้ามาแกล้งเจ้าแล้ว
โอ้จริงเหรออาจารย์
ใช่แล้ว
ว้าวขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะวันนี้ที่มอบพลังให้กับหนูอ่ะโห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แค่นี้นะก็ไม่มีใครมากล้าแกล้งเราอีกต่อไปแล้ว <laughs> อาจารย์กลับก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมโอนค่าดาบให้ข้าด้วยนะ
เอาเดี๋ยวบอกให้ฟรีอาจารย์
โอ้ยช่วงนี้เนาะ กินแตงโมดีกว่าโห หายเป็นหลายซี่เลยเนี่ย
เนี่ยนะตั้งแต่เราอะไปฝึกวิชากับอาจารย์ฟิล์มมานะดีขึ้นเยอะเลยและแก๊ง3คนนั้นนะเราอะเอาอยู่หมดเลยไม่เชื่อใช่ไหมคอยดูนะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ยมานี่มานี่
ว่าไงลูกพี่ว่าไงโอ้โหลูกพี่โอ้โหนี่น้ำครับน้ำครับน้ำน้ำน้ำครับน้ำน้ำน้ำโอ้โหขนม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 
แล้ว โอ้ขอบคุณจ้า ไหมเมื่อยไหม
ร้อนร้อนแดดมันร้อนแดดมันร้อน
ขนมครับขนมครับ
ร้อนมากเลยอะอากาศร้อนมากเลย
ช่วงนี้
เป็นไง
เมื่อย
แดดมันร้อน
บ้างลูกพี่
ไหม
จริง
โอ้โหมานั่งคนเดียวเลยอะ
โอ้โหแดดร้อน
แกะน้ำให้หน่อยสิแกะ
ร้อนไหม
ร่มสวยด้วยโอ้โหสบายลูกพี่ขนมไหมครับขนมไหมขนมแกะขนมแกะขนม
น้ำให้หน่อยสิ อ่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้ร้อนโอ้ร้อนโอ้ร้อนโอ้ยขอโทษโอ้ยร้อนขอโทษขอโทษอุ้ยมันร้อนใช่ไหมล่ะ
โอ้
ใช่ใช่
เออร้อนแล้วเนาะ
โหขนมครับลูกพี่ขนมครับขนมครับ
เป็นไงขอบคุณจ้า
โอ้โห มานั่งตากแดดอยู่ทำไมครับลูกพี่
ถือให้ถือให้ถือให้
เออมานั่งตากแดดทำไม
ดีนะที่วันนี้พวกเธอมาเร็วถ้ามาช้านะโดนดาบเราแน่
โอ้ยเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว
มาแล้ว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 
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ใช่เธอไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้
เป็นไงล่ะเราบอกแล้วว่าเราอะเอาอยู่
ขนมขนมขนม กินน้ำกับขนมพร้อมกันเลยลูกพี่น้ำขนมพร้อมกันเลยทีเดียว
กินขนมเยอะๆกินขนมเยอะๆมันจะได้อร่อยกลืนง่าย
ใช่
กลืนง่าย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน